สวัสดีค่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าไม้นำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ จะปลูกไม่ค่อยรอดกันสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ แล้วก็มุมเกษตรเองนะคะ ก็เจอปัญหาเรื่องการปลูกไม้นำเข้านะคะ ที่ เขามีปัญหานะคะ เน่าแล้วก็ไม่รอดนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรปลูกต้นนี้นะคะ 2ต้นนี้จะเป็นไม้นำเข้าขนาดใหญ่นะคะ เป็นอิชินอฟนะคะ แต่ว่าเขาดันรอดนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะมาแบ่งปันนะคะว่า มุมเกษตรปลูกยังไงนะคะ 2ต้นนี้ถึงรอดนะคะ 2ต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ตัดลงจากตอเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์อิชินอฟเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์อิชินอฟหรือว่าเป็นเพราะว่ามุมเกษตรปลูกถูกวิธีนะคะ เขาก็เลยรอดทั้ง2ต้นเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยไม้ขนาดใหญ่จะรอดยากนิดนึงนะคะ โดยที่ตอนที่เขามาถึงเนี่ยมุมเกษตรจะยังไม่ปลูกเขานะ จะแกะเขาออกก่อน แล้วก็เอาไปวางไว้ เอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ ในที่ร่มที่ไม่มีแสงเลยนะ แต่ว่าลมพัดผ่านดีนะคะ โล่งๆ แต่ว่าร่มนะคะ จากนั้นเนี่ยมุมเกษตรจะรอให้เขา อยู่นิ่งๆอย่างนั้นน่ะ 7 วันนะคะ เพื่อที่จะให้เขาปรับตัวนะ หลังจาก 7 วันเนี่ยมุมเกษตรจะเอาเขามาปลูกนะ ปลูกลงกระถาง แต่ว่า มุมเกษตรจะไม่ใช้กระถางใหญ่แบบนี้นะ จะใช้กระถางพอดีพอดีกับ ต้นของเขาอ่ะ แล้วก็ยังไม่รดน้ำ มุมเกษตรจะปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้ารวมกับ 7 วันที่ยังไม่ลงปลูกก็เดือนครึ่งเดือนพอดีเนาะ มุมเกษตรจะเอาเขา ลงไปปลูกลงดินน่ะ โดยที่ยังไม่รดน้ำนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่กับดินแห้งๆแบบนั้นนะคะ 7 วันนะคะ จากนั้นเนี่ยมุมเกษตรจะเอาเขาไปแช่น้ำ ก็คือจะเอากระถางเนี่ยไปแช่น้ำ แล้วก็ให้เขาดูดความชื้น ดูดน้ำซับน้ำขึ้นมาให้เต็ม ให้เขาชื้นๆถึงหน้าดินนะคะ จากนั้นมุมเกษตรก็เอาเขาไปวางไว้ในร่มเหมือนเดิมนะคะ 7 วันนะคะ แต่ว่าจะไม่ต้องไปไว้ในที่อับนะ เพราะว่ามุมเกษตรอะเคยเขาเอาไม้นำเข้านะคะ ไปวางไว้ในที่อับแล้วแบบ คือลมพัดระบายไม่ดีว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แล้วสุดท้ายเขาเน่า ซึ่งมุมเกษตรไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะคะ แต่มุมเกษตรเอาเขาไปวางไว้ใต้ ในจุดที่ไม่มีเขาเรียกว่า ในจุดที่ไม่มีแดดนะคะ แต่ว่าต้องเป็นโล่งๆ ลมพัดผ่านดีนะคะ จากนั้นเนี่ย พอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง ไม่ใช่สิ หลังจากเราจุ่มน้ำผ่านไปสัก7วันนะคะ เรารอให้ดินแห้งๆนะคะ ถ้าเกิดว่าดินยังชื้นๆแบบนี้มุมเกษตรจะไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่ากลัวเน่าเนาะ เพราะว่ามีประสบการณ์ไม้เน่าเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะรอจนเขาแห้งสนิทนะคะ แล้วมุมเกษตรค่อยให้น้ำเขาอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง เราจะสังเกตว่าหน่อของเขาเริ่มมานะคะ เพราะว่า2ต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรจะ ได้มาเขาเด็ดหน่อออกหมดเลยนะคะ ไม่เหลือหน่อสักหน่อเลยนะคะ หลังจากนั้นมุมเกษตรก็สังเกตว่า หน่อเขาเริ่มมานะคะ ยอดเขาเริ่มเดิน แต่ว่ามุมเกษตรก็ยังไม่วางใจนะ เพราะว่า เราต้องจับดูว่าต้นเขานิ่มไหมนะคะ เพราะว่าถ้า ไม้หัวที่มีขนาดใหญ่เนี่ยบางทีรากเขาไม่เดิน แต่ว่าหน่อเขาสามารถมาได้นะ ยอดสามารถเดินได้นะ เราก็ยังไม่วางใจนะคะ มุมเกษตรก็เลี้ยงอย่างนั้นจนกระทั่ง มุมเกษตรสังเกตยกกระถางดูแล้วสังเกตว่ารากเนี่ยเริ่มที่จะ คือเริ่มโผล่รากขาวๆลงมาใต้กระถางอะนะ อย่างมุมเกษตรใช้กระถางเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต้นของเขาใหญ่มาก แต่ว่ามุมเกษตรจะใช้กระถางเล็กๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นก้นเขาก็จะ ตื้นๆนะ เวลารากเขามาเขาจะเห็นชัดว่ารากชัยลงไปข้างล่างแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยมุมเกษตรก็รอให้เขาฟื้นตัวไปอีกสักพักหนึ่งให้รากเขาเริ่มที่จะเยอะขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยมุมเกษตรก็รากเมื่อวันที่แบบยังไงอะรากเขาเดินเยอะแล้วอะ เริ่มที่จะเต็มกระถาง มุมเกษตรถึงจะเปลี่ยนเขามาใส่กระถางใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้าย2ต้นนี้ก็รอดนะคะ เป็น2ต้นที่ มุมเกษตรสั่งไม้ขนาดใหญ่มา2ต้นสุดท้ายนะคะ แล้วเขาก็ดันรอดนะคะ ซึ่งมุมเกษตรไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นเพราะว่ามุมเกษตรปลูกถูกวิธี หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นอิชินอฟเขาก็เลยรอดนะคะ แล้วก็รอดทั้ง2ต้นด้วยนะ มุมเกษตรอะสั่งมา2ต้นแล้วเขาก็รอดทั้ง2ต้นเลยนะคะ แต่ว่าทีนี้ถ้าเพื่อนๆสั่งไม้ขนาดใหญ่มาเนี่ย เวลาที่เขามีหน่อหรือว่ายอดเดินเนี่ยอย่าเพิ่งวางใจนะคะ ควรที่จะ เช็คระบบรากเขานิดนึงนะคะ โดยการที่ ถ้าเราดูยังไงรากเขาก็ไม่โผล่ไม่มาสักทีเราก็ลองดึงเขาขึ้นมาดูก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตแล้วยอดเขาเดินหน่อเขามาดี แล้วก็แบบ เขาอวบอ้วนนะคะ ไม่รีบ ไม่นิ่มนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องโยกเขาก็ได้ เพราะว่าบางทีถ้าเราโยกเขาเนี่ยอาจจะทำให้ระบบรากที่เขาเพิ่งออกมาเนี่ยช้ำนะคะ แล้วก็ไม้นำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่อย่างว่าคือ ด้วยสภาพอากาศของไม้ที่เขาโตมากับ สภาพอากาศที่เมืองไทยนะคะ ก็คือเขาอาจจะแตกต่างกันมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนที่เขาขนส่งมาเนี่ยไม่รู้ว่าเขา อบอยู่ในกล่องในภาชนะที่บรรจุเขามานานแค่ไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปติดเชื้ออะไรมาหรือเปล่าระหว่างขนส่งนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เพื่อนๆจะเอามาปลูกนะคะ ควรที่จะ พักไม้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ2ต้นนี้มาถึงปุ๊บเนี่ยมุมเกษตรเอาเขาไป คือจุ่มยากันรานะ มุมเกษตรไม่ได้แช่เขานานนะ ก็คือแค่จุ่มไว้5นาทีนะคะ จากนั้นมุมเกษตรก็เอาขึ้นมา วางไว้เลยนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้ก็คือสำคัญที่สุด ไม่รู้ว่าเพราะมุมเกษตรทำแบบนี้แล้วเขารอดหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นมุมเกษตรก็ ไม่เคยได้สั่งไม้หัวใหญ่อีกเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ ต้นเล็กๆนะคะ ที่มุมเกษตรสั่งมาแล้วก็รอดบ้างตายบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้นำเข้าส่วนใหญ่เนี่ย แนะนำว่า ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ควรที่จะสั่งต้นเล็กๆ หรือว่าเป็นเมล็ดมาเพาะดีกว่านะคะ ของมุมเกษตรอีกชุดหนึ่งที่รอดยกชุดก็จะเป็นโลโฟนะคะ โลโฟที่ต้นเล็กๆ เท่าตอนนั้นมาเท่านิ้วมือเองนะคะ ตอนนี้ก็เขาเริ่มติดเริ่มรอดกันหมดแล้วนะคะ หวังว่าเขาจะรอด ถ้าเขารอดเนี่ยเดี๋ยวมุมเกษตรจะเอามารีวิวนะคะ วิธีการเลี้ยงไม้นำเข้าให้รอดให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็2ต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างไม้นำเข้าของมุมเกษตรนะคะ ที่รอดนะคะ ที่ผ่านๆมาเนี่ยส่วนใหญ่มุมเกษตรจะรีวิวไม้นำเข้าที่แบบ มาแล้วเขาเน่าเขาตายนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็เอาใจพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ <laughs> เขานำเข้าไม้นะคะ ด้วยการรีวิวนะคะ ไม้นำเข้าที่เขารอดบ้างนะคะ ด้วยอิชินอฟนะคะ อิชินอฟซีสนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้นำเข้าจากจีนนะคะ อิชินอฟดอกชมพูนะคะ กลางดอกจะออกเป็นสี ไม่แน่ใจว่าเป็นสีดำหรือว่าสีเขียว เหมือนจะเป็นสีเขียวๆนะคะ ยังไงถ้าเขาออกดอกเนี่ยมุมเกษตรก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาไม้นำเข้าเขามาถึงปุ๊บเนี่ย สำหรับมุมเกษตรนะ ก็คือถ้าเขามีหน่อเล็กๆ มุมเกษตรจะเด็ดเขาไปกราฟทันทีนะคะ เพื่อที่กันไว้นะ กันไว้เผื่อเขาเน่านะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ ที่เขามาเป็นหลายๆต้นอะไรอย่างเงี้ย เรามาถึงปุ๊บเนี่ยมุมเกษตรก็จะ ถึงแม้ว่าจะฟอร์มกอสวยแค่ไหน มุมเกษตรก็จะดึงเขามาสักหน่อสองหน่อนะคะ เพื่อที่จะเอาไปกราฟนะคะ เป็นการกันไว้นะคะ เผื่อต้นแม่เขาเน่านะคะ เราก็ยังคงมีเขาเรียกว่ามีทายาทนะคะ <laughs> ไม่อย่างนั้นนี่คือถ้าเน่าแล้วแบบตอนที่ปกติไม้ที่เน่ากว่าที่เราจะสังเกตเห็น โดยเฉพาะมือใหม่นะ ที่ไม่ได้เช็คทุกวันก็คือกว่าที่เราจะสังเกตเห็นก็คือเขาติดเชื้อลามใบใหญ่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเด็ดเอาตอนนั้นก็คือเสี่ยงที่เขาจะติดเชื้อแล้วก็เน่าหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงปุ๊บเนี่ยมุมเกษตรก็จะพยายามนะคะ เด็ดหน่อของเขาสักหน่อสองหน่อ หรือว่าถ้าเป็นฟอร์มกอก็ขอสัก ต้นสองต้นนะคะ ไปกราฟไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยก็คือต้นแม่เขาไม่รอด แต่ว่าหน่อหรือว่าต้นที่เราเอาไปกราฟก็ยังรอดนะคะ ก็เป็นการ save ค่าใช้จ่ายในการเอฟเนาะได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นแล้วเกิดว่าเขาเน่าไปทั้งหมดนี่ก็คือเราถ้าเรายังอยากได้ก็คือเราต้องสั่งใหม่นะคะ ก็จะเป็นการเสียตังค์เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเทคนิคที่มุมเกษตรใช้ที่สวนนะคะ ใช้ที่สวนแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข็ดนะคะกับการสั่งไม้นำเข้านะคะลองเอาวิธีของมุมเกษตรนะคะสำหรับ2ต้นนี้เนาะที่มุมเกษตรเลี้ยงเขารอดนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างแล้วก็ถ้ามุมเกษตรทำใจได้แล้วก็สั่งไม้ขนาดใหญ่มาอีกถ้าเกิดว่าเขารอดมุมเกษตรก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ2ต้นนี้ก็เป็น2ต้นแรกที่เขารอดสำหรับที่สวนของมุมเกษตรนะสำหรับไม้ขนาดใหญ่นะคะส่วนไม้ขนาดเล็กก็มีหลายๆต้นที่รอดเหมือนกันแล้วก็ที่ตายก็เยอะเยอะมากๆเหมือนกันนะคะยิ่งตอนที่ยังเพิ่งจะสั่งไม้ใหม่ๆเนี่ยคือด้วยความตื่นเต้นแล้วก็กลัวไม้ตายนะคะพอไม้มาถึงปุ๊บเราก็รีบปลูกอ่ะรีบปลูกแล้วก็รีบรดน้ำนะคะส่วนใหญ่ก็จะตายหมดเลยนะคะหลังๆนี้เราค่อยๆเรียนรู้นะคะแล้วก็2ต้นนี้ก็รอดมานะคะมุมเกษตรก็เอามาแบ่งปันนะคะแล้วอย่างวันก่อนที่มุมเกษตรเนี่ยเอาโนโตมารีวิวที่เขาเน่าอ่ะก็คือจริงๆแล้วเขามีรากเขาเดินอะไรยอดเขาเดินสวยมากแล้วแหละแต่พอ อยู่มาวันนึงมุมเกษตรก็ลอง คือรู้สึกว่าเขาเอียงๆอ่ะแล้วมุมเกษตรก็ลองไปสะกิดดูคือเขาล้มแล้วพอเรามาดูอ้าวทำไมรากที่เขาเคยเดินคือแบบเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วแล้วก็ข้างขอบๆตรงเนี้ยเขาก็แบบ เป็นรูโบอ่ะเหมือนเขาเน่าอ่ะนะก็คืออย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้นำเข้าหรือว่าไม้ไทยนะคะถ้าเกิดว่าเราเดินดูเดินเช็คทุกวันนะคะเราเห็นตอนที่เขาเพิ่งจะเริ่มมีอาการเนี่ยเราก็ยังสามารถช่วยเขาทันอยู่นะคะสำคัญที่สุดก็คือเราต้องใส่ใจไม้ของเราเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยไม้ติดเชื้อจุดเล็กๆเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นพอเราเห็นอีกทีก็คือเขาลุกลามใหญ่โตแล้วนะคะตอนนั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้เนาะโอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวิธีการเลี้ยงไม้นำเข้าให้รอดนะคะ2ต้นนี้ก็รอดแล้วนะคะก็เลยมาแบ่งปันวิธีนะคะให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆนะคะหรือว่ามีประสบการณ์ที่สามารถเลี้ยงไม้นำเข้าให้รอดได้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้กับมุมเกษตรแล้วก็เพื่อนๆที่เขามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงไม้นำเข้านะคะได้เรียนรู้ไป